พบ อยากจะตั้งชื่อก็ต้องลองไปศึกษาทางด้านนี้นะคะวันนี้เราจะไปรู้จักกับอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ค่ะ อ่านพร้อมกันว่า ซากดึกดำบรรพ์ใครรู้จักซากดึกดำบรรพ์บ้าง รู้จักไหมคะ ไม่รู้จักหรือรู้จักคะ รู้จักอ่ะอยากให้ดิ้งดองบอกไหม อ่าดิ้งดองบอกเด็กๆหน่อยปลายทางบอกว่ารอถึงแม้ว่าคุณครูบอกว่าจะเล่าตอนหลังจากเรียนแล้วก็จะรอแต่วันนี้โอกาสพิเศษจะเล่าให้ฟังก่อนเรียนแล้วกันนะคะวันนี้นำเสนอในตอนที่มีชื่อว่า โอ้คุณครูขาหนูรู้แล้วค่ะก็ครั้งแรกก็ที่จังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัด กาฬสินธุ์ใช่ไหม อันนั้นมันที่ไหนจ๊ะประเทศไทยแต่นี่ถามว่าครั้งแรกครั้งแรกในโลก ที่ไหน รู้ไหม อ๋อไม่รู้เดี๋ยวให้ดิ้งดองบอกดีกว่าอ้าวไปดูกัน เอ๊ะ ทำไมนายมองหน้าฉันแปลกๆอย่างนั้นล่ะดิ้งดองทำไมเหรอหน้าฉันหล่อมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันไม่อยากจะพูดหรอกนายคงคิดว่าฉันหล่อสินี่ฉันเป็นผู้ชายเหมือนนายนะเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ต้องมามองเขาหลอกตัวเองดิ้งดองก็โอ้โหคิดไปนั่นเจ้าคงนำคิดไปนั่นฉันไม่ได้ดูว่านายหล่อนะที่ฉันจ้องมองนายเนี่ยก็ดูดูไปเนี่ยหน้าตานายเนี่ยมันตลกดีนะ <laughs> ตลกผมก็ไม่มีตัวเขียวเขียวฟันก็ใหญ่ปากก็กว้างและตัวก็เบ้อเร่อเบ้อเทอ <laughs> หน้าตานายมันตลกอ่ะนี่เชอะ เจ้าดิงดองแหม ไอ้ฉันก็นึกว่าจะชมว่าฉันน่ะหล่อยังกับตัวนายหน้าตาดีนักนี่โหโหตัวก็เตี้ยตาก็โตปากก็แบะหูก็กางแถมยังมีเขาอยู่บนหัวอีกด้วยนึกว่าตัวเองหล่อนักหรอ <laughs> ยังไงฉันก็หล่อกว่าเธอก็แล้วกันจะคงนำ <laughs> หน้าตาแบบนี้เกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คุณพ่อช่างปั้น หล่อซะไม่เมียหล่อจริงๆเน่เน่เด้งดองมันจะมากไปแล้วนะฉันจะมีหน้าตายังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย ฉันหล่อขนาดนี้นายอิจฉาความหล่อของฉันใช่ไหม ใช่ไหม นี่ฉันพูดตรงๆเลยก็ได้นะเจ้าคงนำ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าท่านพ่อมดจันทร์น่ะสร้างนายขึ้นมาใช่ไหมหน้าตานายถึงได้ตลกและพิสดารอย่างเงี้ยคงจะท่องคาถาผิดโอมตุดติดตุดติดตุดติดแล้วก็ออกมาดังเพี้ยงแบบนี้ใช่ไหม <laughs> หน้านายถึงได้ตลกเดี๋ยวนี้ เน่เด้งดองมันไม่ใช่อย่างนั้นนะหน้าตาของฉันหล่อจะตายเถียงกันไปก็เถียงกันมาว่าแล้วก็เฮ้ยท่านพ่อมดครับช่วยคงนำด้วยครับช่วยผมด้วยครับนี่เจ้าคงนำร้องไห้ทำไมมีอะไรเลออย่าบอกนะอย่าบอกอย่าบอกว่าเจ้าน่ะโดนเจ้าดิ้งด้องมันแกล้งมาตัวมันจะกระติดหนึ่งมันจะแกล้งเจ้าได้ยังไงเฮ้ยแม่นแล้วที่ถามที่พูดนะถูกต้องผมโดนเจ้าดองมันแกล้งครับมันว่าผมครับมันว่าผมว่าผมหน้าตาไม่หล่อหน้าตาผมน่าเกลียดเพราะท่านพ่อมดครับ เสกคาถาผิดตุดติดออกมาดังเพียงเลยครับ เออเจ้าดิ้งดองนี่มันก็ช่างพูดไปนอแน่อย่าไปสนใจคำพูดมันเลยไอ้เจ้านี่มันไร้สาระความจริงแล้วเจ้าน่ะมีบรรพบุรุษนะ ฮะจริงเหรอครับท่านพ่อมดผมมีบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของผมรูปร่างเป็นยังไงครับหล่อคล้ายๆผมใช่ไหมเจ้าคงนำสงสัยเลยทีเดียวว่าบรรพบุรุษของเขานั่นหล่อแค่ไหน พ่อมดก็เลยบอกว่าอืมในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นางแมรี่แอนแมนเทล ชาวอังกฤษพบฟอสซิลฟันของไดโนเสาร์เป็นคนแรกของโลก เพราะเหตุนี้จึงมีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าไดโนเสาร์อย่างเจ้าน่ะเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วก็มีบรรพบุรุษด้วย แน่เป็นไงดิ้งดองได้ยินชัดไหมฉันน่ะมีบรรพบุรุษนะฉันไม่ได้ถูกเสกมาจากคาถาตดติดซะหน่อย เออ ได้ยินแล้วทำไม ทำไม หน้าตาหล่อได้แค่นี้เหรอ ว่าแล้วก็ไงคะ คุณลุงท่านพ่อมดจันครับ บอกหลักฐานที่บ่งบอกถึงบรรพบุรุษของยักษ์ให้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ ยักษ์เหรอ เกิดมาชาตินี้ก็ยังไม่เคยเห็นใครบอกว่าพบฟอสซิลของยักษ์มาก่อน คงไม่ใช่หรอก ยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วย โอ้โอแม่เจ้า ฉันเป็นคนไม่มีบรรพบุรุษเหรอเนี่ย ไม่มีใครเคยพบฟอสซิลของบรรพบุรุษของฉันเลย ตายแล้วมันเป็นอะไรที่ ฉันจะต้องออกตามหา ว่าแล้วก็ไปดูพร้อมกัน เจ้าดิ้งดองโมโหสุดขีด ฉันจะต้องออกตามหา ฉันไม่ใช่จันตโครบ แต่ฉันจะต้องออกตามหาหลักฐาน ทางบรรพบุรุษของฉัน หรือที่เรียกกันว่า ฟอสซิลนั่นเอง ฉันจะต้องตามหาให้เจอบรรพบุรุษของฉันอยู่ที่ไหน ว่าแล้วก็ไงคะ เดินทางไปดูเจ้าโคงน้ำ <laughs> โชคดี ไอ้เจ้ายักษ์ไม่มีบรรพบุรุษ เออ งั้นก็ตามใจ ขอให้ขุดเจอบรรพบุรุษโดยเร็วก็แล้วกัน จบแล้ว ปรบมือให้ด้วยค่ะ อ่า หุยเล่หุย หาเจอหรือยังดิ้งดอง หุยเล่หุย หายังไม่เจอเลยซากฟอสซิลอ่าเขาบอกว่าฟอสซิลของฟันของไดโนเสาร์นั้นถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศ หนึ่งแปดสองสอง โดยนางแมรี่แอนแมนเทล ค้นพบฟอสซิลฟันขนาดใหญ่ของสัตว์ชนิดหนึ่ง ฝังตัวอยู่ในหินและได้นำกลับมาบ้าน แล้วก็มาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ จึงได้ทราบว่าอันนั้นมันเป็นอะไรคะ ฟอสซิลฟันของไดโนเสาร์นั่นเอง จบแล้วปรบมือให้ด้วยค่ะ พบครั้งแรกที่ประเทศอะไรคะ อังกฤษนะคะ แต่ในไทยเราพบครั้งแรกที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ไปพบที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สองจังหวัดนี้นะคะ คราวนี้ซากดึกดำบรรพ์กับฟอสซิลมันเหมือนกันหรือไม่ เราจะไปเรียนรู้กัน ตอนนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ ทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทาง เอาละเราไปเขียนกลางหน้ากระดาษว่าซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ หรือ หรือเราอาจเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า ฟอสซิล บรรทัดแรกเมื่อนักเรียนเขียน วันที่เรียบร้อยแล้ว เขียนกลางหน้ากระดาษซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซากดึกดำบรรพ์นั้นคืออะไรวันนี้เราจะมาแนะนำกัน ให้ทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางได้รู้จัก ซากดึกดำบรรพ์นะคะ จดบันทึกสักเล็กน้อยนะคะ ซากดึกดำบรรพ์หรือเราอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ฟอสซิลอ่าอีกบรรทัดหนึ่งฟอสซิล นักเรียนบอกว่าผมอยากรู้เรื่องราวของไดโนเสาร์อีกครับถ้าอยากรู้อีกสามารถไปหาอ่านข้อมูลได้ในห้องสมุดนะคะห้องสมุดของเราหรือ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แต่ไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนนั้น ติด เทคโนโลยีนะคะ อ่าบางคนต้องเสพเทคโนโลยีทุกวัน ต้องใช้ให้เป็นนะคะใช้ให้เป็นใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ฟอสซิล หรือโอ้หรืออีกแล้ว หรือเราอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าบรรพชีวิน เขียนอีกบรรทัดหนึ่งค่ะบรรพชีวิน สามคำนี้ให้ความหมายเดียวกันก็คือซากดึกดำบรรพ์เราอาจจะรู้จักในนามของฟอสซิลหรือบรรพชีวินถ้านักเรียนไปเปิด อ่านหนังสือบางเล่มจะใช้คำว่าฟอสซิลหนังสือบางเล่มใช้คำว่าซากดึกดำบรรพ์หนังสือบางเล่มใช้คำว่าบรรพชีวิน บรรพชีวินซากดึกดำบรรพ์และฟอสซิล เป็นความหมายเดียวกันนะคะเป็นความหมายเดียวกันหมายถึงอะไร หมายถึงอะไร เดี๋ยวไปดูความหมายกัน หมายความว่าอะไรอ้าวไปอ่านพร้อมๆกันอ่านตามคุณครูซากดึกดำบรรพ์ คือ ส่วนที่เหลือ ของสิ่งมีชีวิต ที่ตายแล้ว และถูกรักษาไว้ ในหิน ยางไม้ และในน้ำแข็ง คุณครูคะไม่เคยเห็นในน้ำแข็งมีด้วยเหรอเพื่อนถาม มีไหมคะซากอะไรที่อยู่ในน้ำแข็งคะ อ๋อมีคนตอบแล้วแสดงว่าได้ดูมาจากที่ไหนคะ สารคดีหรือการ์ตูนเป็นชะซากของ ชะซาก ซากช้างแมมมอสแล้วเขาก็เอามาจะเอามาสกัด ดี เอ็น เอ เพื่อจะ ผสมพันธุ์ฟื้นคืนชีพมันขึ้นมาอีกแต่ยังทำไม่ไม่สำเร็จนะคะยังทำไม่สำเร็จเขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์นั้นคือส่วนที่เหลือของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วส่วนที่เหลือของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วก็คืออะไรนั่นเอง กระดูกนะคะแล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้ในหินยางไม้และในน้ำแข็งแต่การเก็บรักษานี้ต้องเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาตินะคะไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้ทำขึ้น ธรรมชาติเป็น ผู้ทำขึ้นเองมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติลองไปดูภาพตัวอย่างกันภาพนี้เป็นภาพมด อยู่ในยางไม้ยางของต้นไม้นะคะมันไปเสียชีวิตอยู่ในนั้นแล้วก็อยู่ในนั้นเลยจนกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์เวลาเป็นร้อยร้อยปีนะคะ ร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยหรือเป็นล้านปี ภาพที่สองเป็นภาพของ ปลา ซึ่งแข็งจนเป็นหินเลยทีเดียวนะคะเป็นซากของปลาที่แข็งเป็นหินนะคะอยู่ในหิน แล้วก็ต่อไปเป็นภาพของหอยชนิดหนึ่งที่อยู่ในหินนะคะแข็งจนกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์อยู่ในก้อนหินและภาพสุดท้ายเป็นภาพพืช อ่าเป็นเห็นเลยว่าเป็นใบไม้อยู่ที่ไหนคะในก้อนหินจะเห็นว่ามีหลายประเภทมีทั้งสัตว์แล้วก็มีทั้งพืชเดี๋ยวเราลองไปดูประเภท ของซากดึกดำบรรพ์กันนะคะ ประเภทของซากดึกดำบรรพ์อ่ะจดลงไป ประเภทของซากดึกดำบรรพ์ประเภทที่หนึ่ง ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ มีอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ได้ดูภาพมีหอยมีปลามีไดโนเสาร์มีมด นะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ประเภทของซากดึกดำบรรพ์นะคะแล้วก็ข้อหนึ่ง ซากดึกดำบรรพ์สัตว์ สิทธิพลบันทึกลงไปในสมุดนะคะ
ประเภทของซากดึกดำบรรพ์นะคะ หนึ่งซากดึกดำบรรพ์สัตว์เมื่อกี้เราได้ดูไปมีมด มีปลา มีไดโนเสาร์ ประเภทที่สองซากดึกดำบรรพ์พืช เมื่อกี้เป็นใบเฟิร์นนะคะพืชชนิดต่างๆและก็ประเภทที่สาม ซากดึกดำบรรพ์พวกร่องรอยรอยเท้านะคะลายมือลายนิ้วมือภาพเขียนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นซากดึกดำบรรพ์หรือบรรพชีวิน นะคะแบบร่องรอย ใครสนใจอยากจะศึกษาด้านนี้นะคะก็ต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ วิทยาศาสตร์ในด้านของบรรพชีวิน
ข้อสองซากดึกดำบรรพ์
ซาก ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์เนี่ยที่สูญพันธุ์ไปอย่างลึกลับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอยู่ อยู่เอ่อ สูญพันธุ์ไปอย่างลึกลับเมื่อประมาณหกสิบห้าล้านปีก่อน สูญพันธุ์มาแล้วหกสิบห้าล้านปีก่อนนะคะเยอะไหม เยอะมากเลยล้านปีนะเป็นล้านปีนะคะ เฉพาะซากของไดโนเสาร์ เป็นล้านปี เดี๋ยวเราลองไปดู อ่ะให้เรียบร้อยก่อน
ไปไปต่อ
ตรงนี้เรียบร้อยไหมคะ อ่ะยังนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่ง
งงว่ะ
เรียบร้อย เอาล่ะเดี๋ยวลองไปดูซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์กันก่อน นะคะสัตว์ที่นักเรียนยังสนใจอยู่ ก็คือเจ้าตัวนี้ อะไรคะ ไดโนเสาร์อันนี้เป็นภาพฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ภูกุ้มข้าวนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นักเรียนบอกว่าเเขาบอกว่าเป็นฟอสซิลที่สมบูรณ์มากที่สุดนะคะตัวนี้สมบูรณ์มากที่สุด ภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นรูปของไดโนเสาร์เป็นรูปของกระดูกโครงกระดูกนะคะลองไปดูภาพอื่นไปดูจาก visual นะคะ เป็นภาพกระดูกไดโนเสาร์ซอโรพอด พบที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเห็นไหมคะแล้วมีอุปกรณ์ขุดค้นอยู่ด้านข้างด้วยมีทั้งสิ่วทั้งค้อนนะคะใช้สิ่วสกัด เพราะว่าเราทราบแล้วว่าซากนั้นจะอยู่ในไหนคะในหินใช่ไหมไม่ได้อยู่ในดินอยู่ในอะไรคะชั้นหินนั่นเอง แล้วภาพต่อไป เป็นภาพฟันของไดโนเสาร์ คาโนซอร์สยามโมซอรัสสุธิธรนิพบที่จังอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเห็นไหมคะขนาดฟันไดโนเสาร์เราก็ยังพบเลยพบอะไรอีก ตัวนี้ค่ะ เป็นพบ กระดูกท่อน หางของสยามโมไทรันนัสอีสานแอนซิล บนภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเห็นไหมคะใช้แปรงทาสีปัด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  ปัดเพื่อให้เห็นเนื้อของกระดูกนะคะ แล้วก็ไปพบกระดูกท่อนนี้ เป็นกระดูกท่อนสะโพก ของสยามโมไทรันนัสอีสานแอนซิล นะคะ สยามโมไทรันนัสอีสานแอนซิล อะไรอีกอะไรอีกนี่อยากให้นักเรียนได้เห็นนะคะต่อไป เป็นการกำลังขุดค้นที่นาไคร้จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกระดูกของไดโนเสาร์เช่นเดียวกัน นี่พบมากเลยทีเดียวเอามาวางเรียงเยอะได้ขนาดนี้เลย จำนวนมากอยู่ในสภาพที่ชำรุดเสียหายเนื่องจาก ถูกรถไถ รถไถนา ไถออกจากชั้นหินนะคะอันนี้ก็คือชาวนา ไปทำไร่ทำนาแล้วก็ไปไถ ถูกกระดูกเข้าเพราะมันฝังลึกอยู่ที่ใต้ชั้นดินลงไปอยู่ชั้นหินนะคะ อันนี้เป็นเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นซากดึกดำบรรพ์พวกสัตว์นะคะลองไปดูอีกภาพหนึ่งจากสไลด์ ฟอสซิลปลาเห็นเป็นปลาไหม นี่มีหัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกระดูกกลางตัวมีหางอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้พบที่ อำเภอแม่สอดนะคะจังหวัดตากตอนนี้กำลังถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะจังหวัดตากจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่ นะคะถูกน้ำท่วมเป็นจำนวนมาก ลองดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งอันนี้เห็นชัดเลยค่ะ เป็นฟอสซิลปลาจากอะไรคะ ตรงไหน อ๋ออยู่ในชั้นหินแข็งเป็นหินเลย นะคะอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตาก ต่อไป นี่ค่ะตัวแมลง อยู่ในยางไม้ อยู่ในยางไม้เห็นไหมคะ อ่าดูเคยเคยดูในสารคดีเตชินบอกอยู่ในยางไม้พวกหอยต่างๆเห็นไหมคะแข็งจนกลายเป็นเป็นหินนะคะ อันนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์พวกสัตว์ต่อไปซากดึกดำบรรพ์ สัตว์ชนิดอื่นมีปลามีขอให้ดูอันนี้อีกชนิดหนึ่ง ดูแล้วรู้ไหมว่าเป็นตัวอะไรคะ ฟอสซิลของสัตว์จำพวกเต่าและ ตะภาพพบที่แม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ แม่เมาะจังหวัดลำปาง นี่อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฟันเหล็กนะลองไปดูอีกภาพหนึ่ง อะไรคะเป็นกรามของช้างมาสโตดอน นะคะกรามของช้างมาสโตดอน โอ้นะคะ และอะไรอีกเป็นหินเลย อะไรคะ กะโหลกของแรดจากอำเภอปงจังหวัดพะเยานะคะพวกนี้แข็งเป็นอะไรหมดเลย เป็นหินจัดเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์นะคะต่อไปเราไปดูซากดึกดำบรรพ์ของพืชกันบ้าง ฟอสซิลของเฟิร์นจากสไลด์นะคะ อ่าหันมาดูทางนี้หันมาดูทางนี้ เห็นไหมคะ อ่าฟอสซิลเฟิร์น ใบเฟิร์นนั่นเอง เฟิร์นยุคคาร์โบนิเฟอรัส ก่อนไดโนเสาร์สามร้อยล้านปีโอ้ สามร้อยล้านปีมาแล้ว สามร้อยล้านปีมาแล้วอันนี้ ฟอสซิลของใบเฟิร์นนะคะ ก่อนไดโนเสาร์สามร้อย ล้าน ปีมาแล้วสามร้อยล้านปีมาแล้ว ฟอสซิลของสัตว์ฟอสซิลของ พืชและสุดท้ายคืออะไรคะ ร่องรอยอ่ะลองดูภาพนี้ อันนี้เป็นร่องรอยเท้าไดโนเสาร์ภูแฝกเคยดูหรือยังคะภาพนี้ เคยดูแล้ว อ่าเห็นดินสอไหมนี่ปากกาอยู่ตรงนี้นี่ปากกา เห็นปากกาไหมคะ รอยเท้านี่มีขนาดเล็กหรือใหญ่คะ ใหญ่มากและ เป็นทางเดินเลยเดินไปเรื่อยๆไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะ ที่เขาพบที่จังหวัดนนทบุรีใช่ไหมคะใช่อันนี้หรือเปล่ารอยเท้าที่วางลงไปแล้วมีเหมือนกรดใช่ไหม เราดูจากข่าวไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ พบเป็นทางยาวอยู่ที่ภูแฝกนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่ง นี่ยาวแค่ไหนภาพนี้ค่ะ อ้อเป็นทางเลยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย ที่หินลาดป่าชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเป็นภาพถ่ายรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ประทับบนผิวหน้าของหินทรายที่หินลาดป่าชาติจังหวัดขอนแก่น เดินเป็นทางยาวแค่ไหนนี่เขาก็สเก็ตภาพออกมาสเก็ตภาพออกมาว่าเดินตรงไปทางนี้เห็นไหมพบรอยเท้าจำนวนมากเลยของไดโนเสาร์นะคะเยอะไหมคะเยอะมากนะแล้วก็เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กตระกูลออนิโทมิ ออนิโทมิโมซอร์นะคะโอ้เยอะแยะเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็น ซาก ดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยนะคะแบบร่องรอย นี่เขาก็ทำการสตาร์ฟร่องรอยเอาไปดูภาพกัน อันนี้เป็นภาพที่ภูแฝกที่กิ่งอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เก็บเก็บร่องรอยไปเห็นไหมคะเอา ทำกระบวนการทางธรณีวิทยา นะ เพื่อจะเอารอยเท้าไป เหล่านี้การขุดค้นพบมีประโยชน์ไหมคะ